วันนี้พ่อเวย์ซื้อหมูมานะครับให้ทายนะครับว่าพ่อเวย์จะทำเมนูอะไรวันนี้
ลาบหมูอ่ะไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ วันนี้พ่อเวย์จะทำหมูแดดเดียวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าการทำหมูแดดเดียวของสูตรของพ่อเวย์ทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เข้าบ้านก่อนนะครับไป เอาวางไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะกุ้งเดี๋ยวเราจะมาทำกันตรงนี้ดีกว่านะเดี๋ยวมาหั่นหมูช่วยกันเดี๋ยวก่อนอื่นก็พ่อเวย์ก็ต้องไปชงกาแฟดื่มก่อนนะครับว่าตอนเช้าอุ้ย
เอาด้วยเอาด้วยใส่
หนึ่งสอง
ซองเดียวค่ะ
อันนี้ก็คือกาแฟของเรานะคะสามารถสั่งได้แล้วนะครับตอนนี้ใครสนใจทักมาในเพจได้เลยนะคะหรือสามารถพิมพ์กอไก่ฟอฟันแล้วก็ตามด้วยหมายเลขสี่สิบสอง ในคลิปนี้ได้เลยนะครับตามจำนวนกล่องด้วยใช่ไหมวายุ ถ้าใครอยากได้มากกว่าหนึ่งกล่องก็เท่ากับสองเท่ากับสามไปได้เลยนะครับ เราสองคนก็พร้อมที่จะ เตรียมหั่นหมูแล้วนะครับอันนี้ก็คือหมูสองโลนะครับราคาสี่ร้อยเท่าไหร่นะกุ้ง
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับในตามท้องตลาด อันนี้ก็เป็นเมนูที่บ้านเราทานบ่อยมากๆเพราะปกติแม่อาจารย์ที่อยู่ร้อยเอ็ดแม่อาจารย์ก็ทำมาให้ทานบ่อยๆก็จะทำมาตากแห้งแล้วเรียบร้อยก็ส่งมาให้อาจารย์ทานแต่วันนี้มือของแม่อาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บพ่อเวย์ก็เลยบอกว่าเอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพ่อเวย์ทำให้ทานก็เลยมีคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าทำหมูแดดเดียวครั้งแรกของพ่อเวย์นะครับอันนี้ก็คือที่เห็นทำยาวๆเพราะว่า อ่าเห็นแม่อาจารย์ที่แม่อาจารย์ส่งมาให้ทานก็จะเป็นยาวๆแบบนี้นะครับก็เลยจำจากแม่อาจารย์มานะครับ
อย่างนี้หนายังยังหนาไปอยู่ใช่ไหม
หนาหนาหนาเอาบางลงนิดนึงเพราะว่าเวลาเราตากพี่คิดว่าถ้าแดดแรงๆแบบนี้น่าจะตอนเย็นน่าจะทานได้เลยหวังว่าฝนจะไม่ตกวันนี้นะครับคุณฟ้าคุณฝนรอให้ ลูกช้างตากตากหมูแดดเดียวให้แห้งก่อนนะครับค่อยตกก็ได้นะครับ
สมัยตอนเด็กๆพี่เวย์ได้กินหมูแดดเดียวบ่อยไหม
บ่อยอยู่นะก็เป็นอาหารที่แบบเป็นอาหารที่คุณยายก็ทำให้ทานบ่อยจะเป็น หมูแดดเดียวแล้วก็ปลาแห้งปลาแห้งน่าจะบ่อยสุดเวลาเด็กๆตาก็ ตาแล้วก็ยังไปทงใส่เบ็ดใส่ตึกแหมาเวลาได้ปลามาหลายๆเสีย ยายก็จะเป็นผู้ อ่าขออย่าบอกแล้วนะครับก็จะเป็นแบบแพแพปลาแล้วก็เอาไปตากแดดเป็นปลาแห้ง ถ้า มีรถขายหมู ก็จั่งสิได้กินหมูแดดเดียวเด้เพราะว่าหมูน่ะถ้าเราไว้มื้อสองมื้อมันก็ค่อนข้างที่จะแปรรูปเป็นแนวอื่นอาจสิเน่า ยายก็เอามาเฮ็ดเป็นหมูแดดเดียวไว้ถ้าทอดให้กินกับข้าว
แต่ผู้เฒ่าบ้านเฮานี่สิมักจะชอบแบบว่าหมักหมูเค็ม
ติดเค็มใช่
เขาก็สิอ๋อคือเค็มแท้แล้วก็สิว่ากินข้าวใส่หลายๆเออ
ก็เข้มแท้ นี่เราใช้นี่เราใช้หลายๆมันจะมาเป็นสร้างผู้เฒ่าก็สิเว้าประมาณนี้
แม่ แบบว่ายันยันกินกับหลายมันสิเป็นซางเป็นอย่างคือตั๋วเขาดีแท้
แม่น คำว่าเป็นซางนี่คืออะไรกุ้ง
เป็นโรคที่แบบว่า
ขาดสารอาหารนี่เหรอ
เออขาดสารอาหารแล้วก็แบบขี้ตาเยอะๆไหมเออ
อื มแต่แต่เนื้ออันนี้น่าจะอร่อยนะครับ เพราะมันมัน
แทรกมัน
มันมี มีติดมันด้วย ดีนะวันนี้อากุ้งว่างมาช่วย เพราะปกติอากุ้งก็ไปช่วยงานของออฟฟิศแพ็คของช่วยแล้วก็เสาร์อาทิตย์อากุ้งก็ไปเรียนกับพี่เบียร์แล้วก็มีการบงการบ้านทุกคนก็จะถามว่าอ่ะบางคลิปไม่เห็นอากุ้งบางคลิปไม่เห็นพี่เบียร์ก็เลยว่าอยู่ด้วยกันอยู่ครับยังอยู่ด้วยกันอยู่
ใช่
แต่บางครั้งก็ทุกคนก็มีธุระและภารกิจของตัวเองที่ต้องทำนะครับ
ตอนนี้พี่เบียร์ก็ไปติดตั้งไฟอยู่ที่โกดังอยู่นะ
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้สินค้าที่โกดังเป็นไงบ้างครับพี่กุ้ง
โอ้ยช่วงนี้ส่งของเยอะมากค่ะแบบวันหนึ่งเป็นพันเลยจนแบบจนต้องรับคนงานเพิ่มแล้วพี่เวย์ปกติ
ใช่ไหม มันมีครั้งหนึ่งอากุ้งทักมาถามว่าพี่เวว่างไหมอ่าโชว์ที่ที่โชว์โชว์แม่บ้านทำงานบ้านเสร็จหรือยัง พี่เวถามว่ามีอะไรหรือเปล่ากุ้ง โอ๊ยพอดีของเยอะมากเลยมีคนแพ็คไม่พอ พอจะว่างมาแพ็คของไหมก็เลยว่าอ๋อพี่กับโชว์ก็ติดธุระมาเหมือนกันก็เลยแบบโอ้แสดงว่าของเราก็คนสั่งเยอะมากเหมือนกันเนาะ
ใช่ คนสั่งเยอะค่ะ
ดีใจนะที่แบบทุกคนได้ลองกาแฟแล้วทุกคนติดใจแล้วทุกคนชอบ
ใช่
เราก็มีเวลาเห็นทุกคนสั่งไปแล้วมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจสินค้าของพวกเรานะครับ อย่างเช่นกาแฟก็สามารถอ่า เอฟ ได้ในคลิปนี้หรือสามารถอ่าทักแชทได้ทักแชทได้ในเพจนี้ได้เลยนะครับ เรามีรหัสไหมวายุ
มีครับ
ถ้าเป็นกาแฟเราก็สามารถอ่าพิมพ์กอไก่ for fun แล้วก็ตามด้วย สี่สิบสอง นะครับ เมนได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ
หอมมากกินก่อน
ใช่
มาแล้วก็กินก่อน
แล้วก็แล้วก็กินครับ ก็อยากจะแนะนำสินค้าด้วยนะครับ ใครที่ควบคุมตัวเองอยู่
ใช
ก็สนใจ
่
เอฟ ได้ในคลิปนี้นะครับ Foresta และก็ Amarita ของเราด้วยนะครับ
รหัสอะไรครับพี่เว
มีรหัสไหม
ฟอริสต้าฟอร์ฟัน รอเรือสอเสือ
For Fun อ่าถ้าเป็น Forista Fiber นะคะ For Fun รอเรือแล้วก็
สอเสือ
สอเสือเอา
อ่ะ
แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวจะขึ้นรหัส
ฟอร์ฟันรอเรือสอเสือ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ถ้า ถ้าใคร ถ้าใครสนใจ Foresta แล้วก็ Amarita นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสใต้คลิปนะครับ สามารถ เอฟ รหัสข้างล่างได้เลยนะครับ แป๊บเดียว
เสร็จแล้ว
หมูเราเสร็จแล้ว
เอากุ้งหั่นเยอะกว่าพ่อเวย์
อ่ะ นี่หนึ่งชิ้นอ่ะ
เอา
<laughs> ยกให้เลย เดี๋ยวขอตัวไปล้างมือแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาตำ อ่าสูตรหมักให้ดูนะครับว่าพ่อเวจะมีสูตรอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอตัวไปล้างมือแป๊บนึงครับ
แต่เขาจะมีสูตรที่เขาทำกันอะเป็นกระปุกเขย่าเขย่าเคยเห็นไหม
อ๋อจริงเหรอ
เทสไหม เฮ้ยออกแล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ยได้อยู่เห็นไหมเนี่ยเอ้ย
อุ้ยออกอยู่ออกอยู่
อะไร
เติมพลัง ด้วยกาแฟก่อนเย็นพอดีเลยเนี่ย
เริ่มนึกว่าจะบอกเทกาแฟลงไป ตวงตะตวงตวง
น้ำปลา
ซอส
ซอสหอยนางรม
พี่เป็นคะฝาเขียวกับฝาขาวต่างกันยังไง
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม
หอมมาก
น่าทานเนาะ
อืม test ไหม เอาไปย่าง test ไหมเดี๋ยวเราเอาไปย่าง
เฮ้ยหอมมากๆเลย
test test ก่อนไหม
เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวให้อากุ้งไปลองเทสก่อนนะครับ
เอาลงเตาไปเลย
ใช่
หอมอ่ะ ได้หรือยังอุ้ยน่ากินมากพี่เมย์
นี่นะครับหน้าตาของหมูแดดเดียวครั้งแรกของพ่อเวนะครับเดี๋ยว
ยังไม่โดนแดดเลยค่ะพ่อเวย์
อ๋อหมูยังไม่แดดนะครับหมูยังไม่แดดนะครับ
อันนี้ชิมก่อนชิมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมกันก่อน
อืมอร่อยมาเลย
เอาเอาจริงๆเอาจริงๆอร่อยไหม
อร่อยพี่เวย์นัวอืมนัวบอกค่ะ อร่อยมากเลยค่ะหอมก็เครื่องเทศด้วย
อุ้ยหอมจริงๆ อุ้ยหอน <laughs> มันหอน
อร่อยเลย
อุ้ยอร่อยจริงๆอุ้ยอร่อยมาก
อืมเห็นไหมบอกแล้วตากเลยค่ะ วายุชิมเร็ววายุชิม
วายุมาชิม ร้อนนะวายุระวังระวัง
อืม
เนี่ยอืม
แซ่บ
ยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อย
มันดีละ
หอม
อืม
ภูมิใจจังเลยครั้งแรกนกกุ้งนะ
อืม
นี่นะคะหมูแดดเดียวของพ่อเวกับอากุ้งนะคะ
อ่ะอร่อยมาก confirm เลย
อร่อยมาก confirm เลยเดี๋ยวถ้าว่างๆเราก็จะเอาไปให้ชิมที่เทวาลัยนะครับใครว่างก็แวะมาที่เทวาลัยได้นะครับไปเราเอาไปตากกันครับข้างนอกนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะปิดกันแมลงหน่อยนึงนะครับ แมงวันจะได้ไม่ต้องมา ตอมนะครับ กับที่ตากหมูแดดเดียวคอนโดของเรานะครับ
คอนโด
เดี๋ยวถ้าหมูแดดเดียวเราแห้งตอนไหนเดี๋ยวจะมาอัปเดตแล้วก็จะทำเป็นกับข้าวให้อาจารย์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
ค่ะ